ทองคำน้ำมันดอลลาร์เอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรการซื้อขายน้ำมันโดยผูกติดกับดอลลาร์เนี่ยถูกยกเลิกครับเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมารัสเซียเนี่ยมี ทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำนะที่เหลือก็เป็นเงินตราอื่นๆของหลายประเทศที่ไม่มีดอลลาร์แล้วครับในปัจจุบันนี้ซาอุดิอาระเบียก็ได้ประกาศชัดเจนแล้วว่าซาอุดิอาระเบียขายน้ำมันโดยเงินตราทั่วโลกครับไม่จำเป็นต้องใช้ดอลลาร์ก็ได้นะฮะเราควรจะซื้อทองเก็บไหมตอนนี้ สวัสดีครับ ดีบีซัวเถาวันนี้เรามาคุยเรื่องสิ่งที่มีค่ามากที่สุดของมนุษยชาตินะฮะเป็นแร่ธาตุหรือเป็นสินแร่ก็ได้ครับที่เราให้ค่ามันมากที่สุดสูงที่สุดก็คือทองคำจริงๆภาษาไทยเนี่ยครับ เขาเรียกว่าคำครับแต่ว่าทองเนี่ยมันเป็นภาษาเขมรโบราณไม่ได้สิผมต้องเรียกว่าขอมภาษาโบราณนะฮะเป็นภาษาโบราณของขอมนะครับทองคำก็เลยเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาไทยแท้ครับคำว่าคำคือภาษาไทยแท้ครับฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่าทองคำก็คือสิ่งที่เรียกว่ามูลค่าสูงโดยเฉพาะเป็นแร่ธาตุที่เรานิยมเอามาเป็นเครื่องประดับนะฮะตั้งแต่สมัยโบราณกาลแต่ทองคำน้ำมันดอลลาร์เอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันได้อย่างไรอันนี้เป็นสิ่งสมมุติที่เราสมมุติขึ้นมานะว่าเราเห็นว่าแร่ธาตุตัวนี้เนี่ยมันสวยงามนะฮะเราก็มาเป็นเครื่องประดับนะฮะเป็นของตกแต่งและมันหายากมันก็เลยทำให้มีค่าขึ้นมานะฮะแล้วก็มีสิ่งอีกอย่างที่เรียกว่าเงินครับเงินก็เป็นแร่ธาตุอันหนึ่งครับแต่เงินหาได้ง่ายกว่านะฮะสามารถพบได้เยอะกว่าทองคำในสมัยโบราณก็ใช้เงินเป็นแร่ธาตุในการแลกเปลี่ยนถ้าคุณเคยดูหนังจีนกำลังภายในก็จะเจอคนเอาเงินนะครับแลกเงินนะครับในการที่จะเป็นตัวแทนในการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งในยุโรปก็ใช้ครับแล้วก็เป็นที่ต้องการทั่วโลกแล้วมันมีปริมาณมากนะฮะที่เอามาใช้แลกเปลี่ยนได้ไม่มีใครเอาทองคำไปแลกเปลี่ยนกันหรอกครับและทำไมล่ะทำไมคำว่าเงินตราก็คือแร่ธาตุเงินนี่นะเอามาประทับตาก็เลยเป็นเรื่องเงินตรานะฮะก็จะเป็น สินค้า ที่เอาไว้แลกเปลี่ยนกับสินค้าอีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อเป็น มูลที่เก็บมูลค่าแต่ทองคำเนี่ยก็เหมือนที่เก็บมูลค่าหนึ่งเหมือนกันแต่มันเล็กนิดเดียวนะฮะเพราะมูลค่ามันสูงไงมันเล็กนิดเดียวอันนี้มูลค่าเล็กๆขนาดนี้เป็นหมื่นนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเงินอาจจะใหญ่ขนาดนี้ฉะนั้นการ สามารถเก็บได้ง่ายกว่าก็คือทองคำเขาก็เลยมีมาตรฐานทองคำขึ้นมาในการเป็นตัวยืนยันว่ามีเวลมีความมั่งคั่งนะฮะฉะนั้นการที่ประเทศไหนก็แล้วแต่มีทองคำเยอะเก็บไว้เยอะก็แปลว่าประเทศนั้นมีความมั่งคั่งมีความเจริญนะฮะหรือว่าจะบอกบอกว่าเป็นหลักประกันว่าคุณนะมีมีฐานะที่ดีมีเงินเยอะนะฮะมีเงินเยอะไม่ใช่ครับมีทองเยอะนะฮะล่าสุดเนี่ยครับซาอุดิอาระเบียครับไปกระทุ้งครับกระทุ้งค่าดอลลาร์ครับเพราะค่าดอลลาร์เนี่ยมันไม่อิงทองคำเหมือนในอดีตในสมัยก่อนเงินตราจะต้องมีทองคำก่อนถึงจะออกเป็นเงินตราได้นะครับเป็นธนบัตรนะฮะแต่อเมริกาใช้วิธีใหม่ครับใช้ผูกกับน้ำมันครับ โดยใช้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเป็นตัวที่ซื้อน้ำมันครับทำให้มันมีมูลค่าขึ้นมาได้เพราะว่าคนต้องการดอลลาร์ไปซื้อน้ำมันเนี่ยการซื้อขายน้ำมันโดยผูกติดกับดอลลาร์เนี่ยถูกยกเลิกครับเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมาครบรอบห้าสิบปีที่ร่วมทำสัญญาไว้กับสหรัฐอเมริกาตรงนี้เป็นข่าวใหญ่ของการเงินที่ว่าเรียกว่า de-dollarization นะฮะประเทศสมาชิก โอเปก นะฮะสมัยก่อนก็ต้องเอาเงินดอลลาร์มาซื้อน้ำมันครับฉะนั้น การที่มี demand ดอลลาร์เพื่อเอาไปซื้อน้ำมันทำให้ดอลลาร์มีราคาฮะไม่จำเป็นต้องมีทองคำหนุนหลังก็ได้นะทองคำกับดอลลาร์ก็เลยเป็นสองอย่างครับที่เป็น safe haven ของผู้ที่เก็บสะสมทรัพย์นะฮะเมื่อดอลลาร์ลดความเสื่อมค่าไปทองคำก็จะดีขึ้นมามันคู่กันอ่ะดังนั้นเราก็เลยมองว่าดอลลาร์ไปอิงทองคำในเรื่องของมูลค่านะฮะโดยอิงว่ามันมีมูลค่าที่จะซื้อของสินค้าในโลกได้นะฮะมูลค่ามันอิงทองคำครับที่น่าสนใจคือทองคำมันขึ้นขึ้นลงลงดอลลาร์ก็ขึ้นขึ้นลงลงไง วิกฤตทองคำมันก็จะใกล้เข้ามานะฮะแล้วก็ธนาคารกลางทั่วโลกก็จะแห่กันซื้อทองนะฮะทองคำมันเพิ่งขึ้นนะครับสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั่วโลกเนี่ยก็คือทองคำอีกอย่างที่สำคัญครับคือตลาดบอนด์ตลาดบอนด์ก็คือดอลลาร์นะครับจริงแล้วดอลลาร์เนี่ยมันก็เป็นกระดาษนะฮะต่อให้มันเป็น fiat หรือมันเป็นกระดาษที่มันพิมพ์ หน้าประธานาธิบดีสหรัฐที่เป็นตัวเลขหรือมันจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่รัฐออกมาเพื่อเป็นการกู้ยืมเงินประชาชนก็ถือว่าเป็นดอลลาร์เหมือนกันนะฮะสภาพคล่องทั่วโลกก็เลยขึ้นอยู่กับค่าเงินดอลลาร์ขึ้นอยู่กับพันธบัตรหรือบอนด์นะฮะมันเป็นการรีไซเคิลเงินนะฮะไอ้เงินที่เป็นแบงก์เนี่ยหรือตัวเลขในธนาคารเนี่ยมันจะรีไซเคิลด้วยวิธีการคือทำพันธบัตรขึ้นมาพันธบัตรคือการกู้เงินนะครับใครกู้ครับก็คุณใครกู้ก็ก็ออกได้ครับพันธบัตรแต่โดยส่วนมากแล้วจะเป็นรัฐบาลสหรัฐกู้เงินครับเพื่อมาใช้จ่ายก็เลยมีความมั่นคงสูงเพราะรัฐบาลค้ำประกันนะครับแล้วก็มาตรฐานทองคำก็เลยถูกกำหนดขึ้นโดยรัฐบาลสหรัฐนี่แหละครับกำหนดว่าค่าดอลลาร์จะผูกติดกับทองคำครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้รัสเซียเนี่ยมี ทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำนะที่เหลือก็เป็นเงินตราอื่นๆของมันหลายประเทศที่ไม่มีดอลลาร์แล้วครับแต่ว่ารัสเซียใช้ดอลลาร์เป็นค่าพื้นฐาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะยืนยันว่าถ้าใคร จะมาซื้อของรัสเซียหรือว่าจะใช้เงินรูเบิลนะฮะมาซื้อของรัสเซียเนี่ยมันจะมีมูลค่าเท่ากับทองคำที่กำหนดไว้พูดง่ายๆว่าธนาคารกลางของรัสเซียพิมพ์ธนบัตรออกมาต้องมีทองคำหนุนหลังครับแล้วเขาสามารถจะเอาทองคำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินรูเบิลได้ตลอดเวลาสมมติว่าคุณมีเงินรูเบิลหนึ่งล้านรูเบิลคุณไปธนาคารกลางรัสเซียเอาเงินไปให้เขาแล้วขอทองคำเขานี่ได้เลยครับอันนี้คือการการันตีค่าเงินครับเราก็เลยมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าใครมีทองคำเยอะคนนั้นก็มีความเชื่อถือสูงนะในเรื่องของความเชื่อมั่นในธนบัตรระบบการเงินโลกจะต้องกลับเข้าสู่มาตรฐานทองคำหลังจากที่เบรตตันวูดทำลายมันไปเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะฮะเราต้องมาเปลี่ยนระบบกันกลับไปที่เดิมนะฮะทำไมครับทำไมมีการยกเลิกกันขึ้นมาเพราะ ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันเนี่ยมีทองคำไม่พอครับโดนชาร์ลเดอโกลตลบหลังครับโดยบอกว่าต้องการทองคำคืนครับก็เลยไปขนทองคำที่นิวยอร์กเอาเรือรบไปขนเลยครับปรากฏว่าไปถึงขนไม่ได้ครับทองคำไม่พอครับมันก็มีอยู่นะฮะสหรัฐก็เลยต้องระบายทองคำออกไปคืนชาวบ้านเขาจาก สองหมื่น ตันเหลือแค่ แปดพัน ตันตอนนี้น่าจะมีประมาณ แปดพัน ตันแต่ก็ยังมากที่สุดในโลกนะครับ แปดพัน ตันเนี่ยเราจะเห็นว่าเงินดอลลาร์เป็นค่าเงินที่เอาเปรียบชาวบ้านคือมันไม่มีจริงอ่ะแล้วเขามาบอกว่าใช้ทองคำเป็นมาตรฐานหนุนหลังเนี่ย โดนชาร์ลเดอโกลของประธานาธิบดีของฝรั่งเศสชี้กลกวงของดอลลาร์ว่าสหรัฐลวงโลกครับโดยปี หนึ่งเก้าหกห้า เนี่ยก็เลย ทวงทองคำคืนจากสหรัฐทำให้สหรัฐปั่นป่วนวุ่นวายแล้วก็สหรัฐเลยประกาศเลยครับว่าต่อไปเราจะไม่อิงทองคำอีกแล้วเราจะใช้ดอลลาร์โดยไม่มีการอิงค่าใดๆทั้งสิ้นท่านที่เชื่อถือเราก็มาซื้อได้ เงินดอลลาร์ <laughs> ทองคำเพิ่งเริ่มต้นเป็นสินทรัพย์เปลี่ยนเป็นเงินได้ทั่วโลกแล้วก็บอนด์ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค้ำประกันเงินดอลลาร์ไว้รีไซเคิลเงินนะฮะอนาคตของทองคำก็จะเป็นตัว back currency โลกโดยเฉพาะบิดนะฮะกลุ่มประเทศบิดจะต้องถือทองคำในธนาคารกลางเท่ากับมูลค่าที่เขาพิมพ์ออกมาเป็นเงินตรานะฮะการที่ ค่าเงินจะอ่อนหรือแข็งก็ขึ้นอยู่ว่าคุณคุณมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอยู่เบื้องหลังแค่ไหนอย่างยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนนะฮะก็เร่งซื้อทองเพื่อมาเก็บนะฮะแล้วก็ขายพันธบัตรสหรัฐออกไปนะฮะเพื่อจะให้ไม่มีความเสี่ยงในการทนยึดเงินกับสหรัฐนะฮะคราวนี้ทองคำเองก็เป็นสิ่งที่ผลิตได้นะครับเพราะว่ายังมีเหมืองทองคำทั่วโลกผลิตอยู่ยกตัวอย่างเช่นรัสเซียเนี่ยก็ผลิตทองคำทุกๆปีปีละ สองพัน ตันนะทองคำก็เลยเป็นสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะมันเพิ่มขึ้นน้อยมากนะครับดังนั้นสิ่งที่มีมูลค่าก็คือแร่ธาตุทองคำนะครับเราก็เลยมามองสิ่งที่ว่าในปัจจุบันนี้ซาอุดิอาระเบียก็ได้ประกาศชัดเจนแล้วว่าซาอุดิอาระเบียขายน้ำมันโดยเงินตราทั่วโลกครับไม่จำเป็นต้องใช้ดอลลาร์ก็ได้นะฮะแต่ซาอุดิอาระเบียเองก็มี pain point หรือข้อเจ็บปวดว่ามีช่วงหนึ่งครับที่เขาก่อสงครามน้ำมันราคาน้ำมันขึ้นมาแล้วทำให้น้ำมันเนี่ยมันลดลงเหลือแค่สามสิบดอลลาร์ตอนนั้นน่ะซาอุดิอาระเบียก็เจ็บหนักเลยครับเพราะว่าก็ขาดทุนครับขาดทุนจากรายได้ที่ไม่มีเพิ่มขึ้นเขาต้องใช้เงินเยอะนะฮะในประเทศเขาในการที่จะ support ประชาชนในประเทศที่ไม่ค่อยทำงานอะไรอะรับเงินอย่างเดียวจากรัฐบาลเลี้ยงประชาชนในประเทศด้วยรายได้จากน้ำมันเขาก็เลยมีปัญหามากเลยครับว่ารายได้ตกนะฮะตอนหลังเขาก็เลยทำสนธิสัญญาหลายๆอย่างขึ้นมาใหม่นะฮะว่าจะไม่มีการทำสงครามราคาน้ำมันอีกแล้วนะฮะพยุงค่าเงินครับพยุงการผลิตครับการถล่มราคาน้ำมันเนี่ยสู้กับสหรัฐอเมริกาก็เจ็บกันทั้งสองฝ่ายครับเพราะอเมริกาเองก็เจ็บครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยผลิตน้ำมันติดอันดับสี่ของโลกแล้วตอนนี้หลัง จากที่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วยังไม่มีน้ำมันสักหยดเลยครับความหมายคืออเมริกามีทรัพย์สินในประเทศแต่ไม่ยอมผลิตครับสั่งเบรกครับ ไม่ให้ผลิตน้ำมันส่งออกครับ กฎหมายตัวนี้เพิ่งแก้ไขมาในสมัยโอบามาให้อเมริกาผลิตน้ำมันส่งออกได้ทำให้ราคาน้ำมันในโลกมันไม่แพงมากนะครับ เพราะมี supply จากอเมริกาเข้ามาช่วยวันละ สิบ ล้านบาร์เรลเลยนะครับ แล้วอเมริกาเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีน้ำมันสต็อกพอสมควรนะครับ อาจจะไม่เยอะแต่ว่าก็มีครับ แล้วเขาจะมี shale oil ครับที่มีต้นทุนการผลิตที่สูงนะฮะประมาณสัก ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่เขาสามารถขายที่ แปดสิบ เขาก็กำไรครับ เขาก็สามารถผลิตได้ครับ เพราะมันกำไร ซาอุดิอาระเบียนี่มีต้นทุนการผลิตแค่ สิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ ฉะนั้นเขาสู้ได้ฮะ ถ้าราคาน้ำมันมันถูก แต่ใครจะไม่โง่นะฮะ เขาก็ต้องให้ราคามันแพงสิฮะ เขาก็เลยตกลงกันใหม่ว่าจะให้ราคาน้ำมันพออยู่ได้คือที่ แปดสิบ เหรียญนะครับ ให้อเมริกาผลิต shale oil มาได้ตลาดโลกทำให้ราคามันไม่ขึ้นมาก ฉะนั้นคิดว่าในอนาคตราคาน้ำมันจะไม่ขึ้นเกินร้อยดอลลาร์หรอกครับ ต่อให้มีสงครามที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมันขึ้นเกินร้อยดอลลาร์เลยสักที เพราะสหรัฐต้องการกดราคาน้ำมันให้อยู่ที่ แปดสิบ เหรียญ โดยเหตุผลเดียวก็คือเขาจะเดือดร้อนมากครับ ถ้าน้ำมันราคาขึ้นนะฮะ และเขาพอใจที่ แปดสิบ เหรียญเพราะมันกำไร แล้วจากการผลิต shale oil นะฮะ แต่ผมคิดว่าในช่วงเวลา ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยสหรัฐอาจจะเปลี่ยนนโยบาย เพราะว่าเขาอาจจะไม่สามารถผลิตน้ำมันได้ระยะยาว ยืนยาวนะฮะ เพราะน้ำมันเขาก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากมายอะไรนะฮะ มันมีสต็อกพอสมควร แต่ก็สต็อกก็ไม่มากนะฮะ ก็ต้องไปแสวงหาน้ำมันจากทั่วโลกดีกว่า ต้องเก็บไว้ในยามฉุกเฉินครับ ก็เลยมีสาเหตุว่าปิโตรดอลลาร์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปลดน้อยลงนะฮะ จะหันไปใช้หยวน หยวนก็เป็นระบบการเงินที่โดนบังคับนะฮะ เลยต้องมีการเรียกว่าการมาแสวงหาทองคำครับ เพื่อจะทำ currency ใหม่ขึ้นมานะฮะ ให้มันมีสภาพคล่องสูง ก็คือเงินตราบิดนะฮะ เงินตราบิดจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีทุนสำรองระหว่างประเทศที่เรียกว่าทองคำพอสมควรนะครับ ก็เลยมีการใช้วิธีการคือค่อยๆกว้านซื้อทองมาทำให้ทองมันขึ้นราคาไงครับ ตอนนี้เขาก็พยายามซื้อแบบสงบสงบแล้วครับ แต่มันก็ยากครับ การซื้อแบบกว้านซื้อไปเรื่อยๆ มันราคามันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่น เคยขึ้นไปถึง สี่หมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลดลงมาแค่ สี่หมื่น ถ้วนๆนะอันนี้เราก็เลยมามองว่าในสถานการณ์เนี่ย การเลือกทองเนี่ย หรือการเลือกถือดอลลาร์เนี่ย คนเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะถือทองคำมากกว่าถือดอลลาร์นะฮะ จริงฮะ ทองคำมีค่าใช้จ่ายเยอะในการเก็บค่าใช้จ่ายสารพัดสารเพแล้วมันไม่มีดอกเบี้ยด้วย แต่ว่าทองคำมีความมั่นคงกว่าดอกเบี้ย ทองคำความมั่นคงกว่าดอลลาร์ เพราะเหตุผลก็คือทองคำมันราคาขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ใครก็โกงไม่ได้ เพราะมันอยู่ในเซฟบ้านเรานะฮะ แต่ถ้าดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเซฟบ้านเรานะ คุณเชื่อไหม ดอลลาร์มันอยู่ในคลังของสหรัฐนะครับ สหรัฐเป็นเจ้าของนะครับ ฉะนั้นเขาไม่ให้เรากู้เนี่ย ถ้าเขาเบี้ยวหนี้เมื่อไหร่เนี่ย คุณก็ตายฮะ คือสหรัฐเป็นลูกหนี้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเขาเบี้ยวปุ๊บ คุณจะไปขู่เอาเงินคืนเหรอ เขามีกองทัพใหญ่ที่สุดในโลก คุณจะเอาเรือรบไปเอาสมบัติคุณคืนเหรออืม มันยากอะ มันทำไม่ได้ ในอดีตนี้ก็ทำสงครามโลกกันเพราะอะไรทราบไหมครับ ว่ามันมีการติดหนี้กันมากๆ ก็ทำสงครามแก้หนี้กันเลยนะฮะ ยึดนู่นยึดหนี้ของไอ้ลูกหนี้แหละ <laughs> แล้วตัวเองก็เป็นเจ้าโลกเลยเนี่ยลองคิดดูสิครับว่าถ้าสหรัฐฟองสบู่แตกเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเขาทำ คิว อี เยอะๆขนาดนี้ คิว อี คือการผลาญเงินออกไปจ่ายเงินออกไปนะแล้วเขาไม่ทำการที่จะลดค่าใช้จ่ายการเงินลงไปเนี่ยเขาก็จะเจอสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าหนี้สินล้นพ้นตัวนะฮะแล้วใช้ไม่ได้นะใช้หนี้ไม่ได้ก็ เจ๊งนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาอาจจะก่อสงครามล้างหนี้ก็ได้อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับทุกคนก็เลยพยายามจะถือทองคำให้มากขึ้นนะพยายามใช้ทองคำ back เงินสกุลของตัวเองไม่ใช้ดอลลาร์แล้วครับเลิกใช้ดอลลาร์ในการ back up โดยใช้พันธบัตรดอลลาร์เนี่ยก็เป็นอะไรที่ขายไม่ค่อยออกแล้วครับเขาก็เลยขึ้นดอกเบี้ยไงครับเพื่อให้ธนบัตรของเขาขายออกมีแรงจูงใจนะครับอันนี้คือผลกระทบอย่างรุนแรงว่าดอลลาร์ไม่มีความเชื่อถือนะฮะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐไม่มีความน่าเชื่อถือเขาก็เลยต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อดึงความเชื่อถือดึงความสนใจแต่ความเชื่อมั่นไม่มีคนก็เลยหันไปซื้อทองคำพอหันไปซื้อทองคำทองคำก็เลยขึ้นราคานะครับนี่คือวัฏจักรที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเอฟเฟกต์มันก็เลยกระทบไปกระทบมานะครับทำให้สภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เองก็ไม่ค่อยดีมากความเชื่อมั่นในดอลลาร์ก็เลยยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่มีคนบอกหลายทีแล้วครับว่าดอลลาร์จะเป็นแบงก์กงเต็กไม่เห็นมันเป็นสักทีมันแข็งแกร่งแข็งโป๊กเนี่ยวันนี้ล่าสุดเนี่ยวันนี้ดอลลาร์ก็แข็ง บาทก็อ่อนอีกแล้วครับอ่อนไปตั้ง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะน่ากลัวมากครับคือความหมายคือคนยังเชื่อถือดอลลาร์อยู่นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจแข็งแกร่งไงต่อให้เขาเป็นหนี้มากมายมหาศาลอะไรเขาก็ยังเชื่อมั่นว่าสหรัฐไม่ default สหรัฐไม่เบี้ยวหนี้นะฮะและอย่างมันจำเป็นต้องใช้ดอลลาร์เนี่ยครับไม่ใช้ดอลลาร์จะใช้อะไรมันก็เลยทำให้มีความเชื่อถือตรงที่ว่าสภาพคล่องด้วยมันก็หลีกไม่พ้นครับในเมื่อคนยังเชื่อถือดอลลาร์อยู่ดอลลาร์ก็ยัง flow อยู่ใน ในตลาดโลกทองคำก็เลยยังไม่ขึ้นมากนักตอนนี้ทองคำก็กลับมาที่เดิมที่ สี่หมื่น นะหลังจากที่ความเชื่อมั่นดอลลาร์ฟื้นคืนขึ้นมาแต่เมื่อไหร่ทองคำขึ้นราคานี่คุณเชื่อได้เลยครับว่าความเชื่อมั่นในดอลลาร์นี่มันตกมันผูกกันซึ่งกันและกันนะครับน้ำมันก็เหมือนกันครับถ้าน้ำมันมันขึ้นราคาสูงๆเนี่ยคุณเชื่อได้เลยครับว่าเศรษฐกิจมีปัญหาครับดอลลาร์มีปัญหาครับทองคำมีปัญหาตามมามันผูกกันทุกอย่างนะครับพันธบัตรดอลลาร์น้ำมันทองคำครับฉะนั้นเราก็ต้องเข้าคำความเข้าใจมันนะว่าเราควรจะซื้อทองเก็บไหมตอนนี้มันไม่ทันแล้วครับคุณซื้อช้าไปแล้วถ้าคุณจะซื้อทองตอนนี้ผมว่าโอกาสขาดทุนสูงนะอาจจะมีกำไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเงินเยอะๆไม่เป็นไรถ้าคุณไม่มีเงินอย่าไปยุ่งมันนะครับไม่ใช่ไปกู้เงินมาซื้อเพื่อเก็งกำไรไม่ได้ไม่ได้ไม่มีทางแต่ถ้าคุณมีเวลมีเงินเหลือในธนาคารคุณเอามาซื้อทองดีกว่ายังไงผลตอบแทนมันจะดีกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐดีกว่าการเก็บเงินไว้ธนาคารเพราะอะไรทราบไหมครับคนทดลองมาแล้วครับเก็บเงิน โดยใช้ซื้อทองเนี่ยมัน ห้าสิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับมูลค่ามันขึ้นมา สองพัน เท่าอันนี้คือจริงจริงๆแล้วคุณเก็บมันห้าสิบปีนะครับมันขึ้นมา สองพัน เท่าแล้วคุณเชื่อไหม ว่าผมเคยได้ยินว่าอากงผมเก็บทองคำไว้สมัยทำงานธุรกรรมธุรกิจเนาะแล้วเขาก็เมื่อต้องการใช้เงินเขาเอาทองคำไปขายเนาะเพื่อมาซื้อบ้านนะฮะคือเขาเก็บเงินเขาไม่เก็บเงินสดไงเขาเก็บเป็นมูลค่าทองคำไงแล้วเก็บไว้สักพักหนึ่งเขาต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์เขาก็เอาทองคำมาเปลี่ยนเป็นเงินแล้วไปซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยฉลาดครับคืออย่าเก็บเงินไว้ในธนาคารครับเก็บไว้เป็นทองคำยังไงก็ได้ประโยชน์ครับแต่ว่าทองคำมันจะเก็บยากนิดนึงคุณต้องมีเซฟดีๆนะครับแล้วก็ต้องมีคนรู้ด้วยครับว่าคุณเก็บไว้ตรงนั้น เดี๋ยวลูกหลานไม่รู้ครับกลายเป็นว่าทองคำคุณเสียชีวิตไปแล้วทองคำก็ยังไม่รู้อยู่ไหนเลยติดตามต่อไปครับเราคุยกันมันๆสนุกๆครับทองคำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมติดตามราคาทองทุกวันนะครับแล้วคุณจะรู้ครับว่าทองมันขึ้นหรือลงควรจะซื้อหรือยังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร